มิคเกลสันสอบผ่านทัพช้างศึกเตรียมพักปฏิวัติคำไหมก่อนดวล ยูเออี หลังเกมอุ่นเครื่องของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นัดที่พ่ายต่อทีมชาติซีเรีย 1-3 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับล่าสุดมาโน่ โพลกิ้งเฮดทีมชาติไทยเตรียมที่จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูในเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 2 ที่จะดวลกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คืนวันอังคารนี้ครับ โดยกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยให้เหตุผลว่าตั้งใจที่จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับความผิดพลาดของปฏิวัติคำไหมจากเกมที่ผ่านมาโดยเกมนัดนั้นผู้รักษาประตูจากเมืองทอง ยูไนเต็ดจ่ายบอลไปติดผู้เล่นซีเรียก่อนจะถูกยิงเข้าไปนอกจากนี้ยังทำเสียอีก1จุดโทษซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทีมช้างศึกพ่ายซีเรียถึง1-3 ซึ่งเรื่องนี้มาโน่เผยว่าปฏิวัติรู้ดีว่าเขาสามารถทำผลงานให้ดีกว่านี้ได้แต่มันไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งหมดเราแพ้ด้วยกันเป็นทีมและเชื่อว่าเขาจะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองในอนาคตต่อไปการอุ่นเครื่องรอบนี้2นัดเรามีแผนที่จะใช้งานผู้รักษาประตูคนละคนอยู่แล้วดังนั้นเราก็จะยังยึดแผนเดิมเอาไว้ต่อไปอีกด้านหนึ่งนักเตะที่ทำผลงานได้โดดเด่นจากเกมดังกล่าวและได้รับคำชมจากแฟนบอลพอสมควรคงหนีไม่พ้นนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่ก้าวมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกโดยเกมกับซีเรียมิเกลสันออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงให้กับทัพช้างศึกและทำหน้าที่ฝั่งขวาได้อย่างยอดเยี่ยมมีทั้งจังหวะเติมเกมและลูกครอสสวยๆอยู่หลายครั้งนี่จึงนับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองและพร้อมที่จะเข้ามาเป็นตัวเลือกทางฝั่งขวาของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์สำคัญต่อไปสำหรับนิโคลัสมิเกลสันที่มีคุณแม่เป็นชาวไทยปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสร โอบี โอเดนเซ่ในซุปเปอร์ลีกหรือลีกสูงสุดของเดนมาร์กเคยติดทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนมาแล้วแทบทุกชุดไล่ตั้งแต่ชุด 16 ปีครับจนถึงรุ่นอายุ 21 ปีและเคยเล่นร่วมกับลีโอ ออสเตกาดกองหลังจากนาโปลีเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และมาร์ตินโอเดกาดกองกลางกัปตันทีมอาร์เซนอลก่อนตัดสินใจเล่นให้กับทีมชาติไทยครั้งแรกในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานเมื่อปีที่ผ่านมาตามความต้องการของคุณแม่จนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปัจจุบันสำหรับทีมชาติไทยจะลงสนามพบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คืนวันที่ 28 มีนาคมนี้ครับที่อันนายานสเตเดียมกรุงอาบูดาบีเวลา 01:00 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง AIS Play ครับ